เป็นไงครับ คันนี้ครับ จัดให้แล้วตามคำขอครับผมกับ Xpander Cross HEV สีขาวหลังคาดำครับผม แล้วอยู่ในโปรแต่งหนักจัดเต็ม ครั้งที่แล้วนะครับ
อืม
เราจัดคันสีดำโปรแต่งหนักจัดเต็มแต่งแบบนี้อ่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าโหอยากเห็นสีขาวหลังคาสีดำแล้วก็อยากเห็นสีขาวด้วย วันนี้ตามใจคนแรกก่อนสีขาวหลังคาสีดำกับโปรแต่งหนักจัดเต็มครับผมนี่
นันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเท
ถ้าพูดถึงโปรนี้นะครับไม่แคล้วนะครับเจ้าตัวชุดแต่งเนี่ยต้องมา แล้วนี่คือชุดแต่งที่เป็นฮอตฮิตของเรามากครับ คือชุดแต่ง Rider Generation สาม ครับ นี่เจ้าสามง่าม
โอ้โฮอะอะอะไรนะ
วูล์ฟเวอรีนของเราอย่างนี้ครับผมนี่
เอา เอาแควกแควก แควกใหม่สิ
แหว วูล์ฟเวอรีนนะครับของเราอย่างนี้ครับผม เจ้าชุดแต่งตัวนี้ดูเต็มดูหล่อดูเท่ครับ แล้วมาพร้อมกับเจ้ากระจังหน้าตัวนี้ครับ นี่กระจังหน้าครอสโครเมียมของแท้นะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับชอบความเป็นเอกลักษณ์ที่มีเส้นขีดสีแดง นี่สามง่ามสีแดง โลโก้สามแฉกสีแดง
อื้อฮือ
แล้วก็ป้ายแดง
อา
อ่ะพอมีอะไรที่เป็นสีแดงครับมันก็จะทำให้รถดูเด่นอ่าขึ้นมาแบบนี้ครับตัวอักษรนี่ครับมาครบครับผมพร้อมตัว X สีแดงเท่ๆแบบนี้นะครับและที่เราเห็นจะงอยด้านหน้านะครับเชื่อไหมครับว่ามีจะงอยด้านหลังและมีจะงอยด้านข้างด้วยนะ
อื้อฮือมีมีสี่จะงอยเหรอ?
นี่คือกล้องรอบคันนะมีทั้งหมดสี่จะงอยแต่จะติดสามก็ไม่ได้ มีทั้งหมดสี่จะงอยครับแล้วนี่คือกล้องรอบคันครับที่บันทึกภาพรอบคันด้วยนะครับเวลาเข้าจอดเข้าถอยนะครับเห็นภาพชัดเจนนะครับดังนั้นก็จะเพิ่มความปลอดภัยในการเข้าช่องจอดนั่นเองและสำหรับเจ้ากล้องรอบคันเนี่ยครับถ้าไม่เปลี่ยนจอนี่ไม่ได้
อา
อ่า ดังนั้นคันนี้นะครับจัดมาแล้วครับนี่จอหน้า Android สิบสาม นิ้วจัดเต็มแบบนี้ครับจอใหญ่แบบนี้ดูภาพชัดเจนอย่างนี้ที่สำคัญนะความคมของภาพเป็น ทู เคด้วยหรือหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
อื้อฮือ
นะครับไม่ใช่ หนึ่งพันแปดสิบ Full เอช ดี แล้วนะนี่คือ Ultra เอช ดี เป็นไงซึ่งใหญ่ขึ้นดีขึ้นและแรงขึ้นด้วยสำหรับเจ้าจอตัวนี้นะครับนอกจากจะสามารถดูหนังฟังเพลงดู
ย่อ
YouTube ในขณะที่เราขับรถได้นะครับเขาเปรียบเสมือน iPad เลยเราโหลดแอปอะไรไปเราสามารถเล่นผ่านเจ้าหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับนี่ต่อเนื่องจากจอด้านหน้านะครับรถคันนี้นะครับเรายังมีจอเพดานครับนี่เปิดมาแบบนี้เลย
อืม
smooth slide นะครับเป็นจอสำหรับครอบครัวโดยแท้เลยนะครับผู้โดยสารที่นั่งแถวสองและแถวสามนะครับก็สามารถดูภาพเดียวกันดูหนังร่วมกันและเพลิดเพลินตลอดการเดินทางได้เลยหมดไปไก่เทมครอบครัวนะครับขอต่อด้วยความเท่ของภายนอกหน่อยละกันสำหรับคันนี้รถคันนี้อย่างที่เราเห็นนะครับเป็นสีขาวแบบนี้ครับมีคิ้วล้อมีกาบข้างมีสเกิร์ตด้านข้างตัดเส้นสีแดงแบบนี้มาอยู่แล้วนะครับเห็นอะไรไหมครับด้านบนครับนี่จากเสา A เสา B เสา C ยาวไปยันสปอยเลอร์
อื้อฮือ
เราทำหลังคาเป็นสีดำแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเขาเรียกว่าแต่งแนว two-tone ครับหรือเจ้าแพนด้าเรานั่นเองนะครับสิ่งที่ทำมีอะไรบ้างครับหูกระจกนี้ครับสีดำเรียบร้อยครับยาวไปยันหลังคาราวหลังคาก็เป็นสีดำและสังเกตไหมว่าคันนี้ครับเราติดสปอยเลอร์เข้าไปนะครับรถคันนี้เป็นสีขาวเพราะหลังคาเป็นสีดำสปอยเลอร์สีดำครับนี่
อื้อฮือ
แล้วนี่คือสปอยเลอร์ original ครับทรงสปอร์ตด้วยนี่จะเรียกว่าทรงศูนย์ก็ได้โอ้โห อย่างเท่อะไม่หมดแต่เพียงแค่นั้นนะครับ เบ้ามือดำเงา คิ้วกันศาสตร์ดำเงา พวกนี้จัดมาให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าพูดถึงด้านหลังนะครับ ก็ต้องขอแนะนำเจ้าสเกิร์ตด้านท้ายก่อนเลย นี่คือสเกิร์ตด้านท้ายทรงท่อคู่เหลี่ยมสปอร์ตครับ หรือทรงยอดฮิตของเรานะครับ เชื่อไหมครับว่าเวลาเราให้ลูกค้าดูครับร้อยคนนะครับ ชอบอันนี้แล้ว เก้าสิบอ่ะอ๋อก็เขาดูเท่จริง ๆ เราก็ต้องยอมรับนะครับ แต่ว่าเราก็มีชุดแต่งที่ดูเท่อีกหลายแบบให้ลูกค้าเลือกเลยครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเลยนั่นเองครับ จุดเด่นของเจ้าชุดแต่งสปอร์ตท่อคู่ตรงนี้ครับ ก็คือเจ้าท่อคู่ที่เป็นโครเมียมแบบนี้มีเส้นสายมีโค้งเว้า และเราทำสีดำเงาทำให้รถดูหรูขึ้น ให้เข้ากับหลังคาด้านบนด้วยนั่นเอง และเรายังมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดด้วยนะครับ ที่เราติดมาให้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเวลาถอยเนี่ยเราจะมีเสียงร้อง
อื้อหือ
บอกอย่างนี้
น้องมันมีปุ่มเปลี่ยนเสียงไหม
อ๋อลองเปลี่ยนเสียงหน่อยครับ
อ่ะเปลี่ยนเสียง <laughs> ทรมานเหลือเกิน
เจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เราจะมีจอด้านหน้าที่บอกระยะเวลาถอยอ่าว่าอีกกี่เมตรถึงจะชนด้วยนะโหเป็นไง perfect นะครับครบเลย และสำหรับคันนี้นะครับ เราได้ติดตั้ง item สำหรับครอบครัวโดยแท้เขาเรียกว่าพ่อบ้านซื้อให้ภรรยานี่
อื้อหือ
เพียงแค่นิ้วสัมผัส
อื้อหือ
สามารถกดเปิดประตู
นิ้วเองแปลกๆนะเมื่อกี้
<laughs> นิ้วสัมผัส
อ๋อ
นิ้วสัมผัสสามารถกดเปิดประตูแบบนี้ได้เลยครับ เรียกว่าประตูท้ายไฟฟ้านะครับ และโช้คที่เราทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าคือเจ้าตัวนี้ครับอ่าผิวเรียบกระบอกใหญ่ รับประกัน สอง ปี กล่องทองครับ
นี่คุณเปลี่ยนแค่โช้คเหรอครับ
เราไม่ได้เปลี่ยนแค่โช้คนะครับ โช้คตัวนี้เนี่ยใหญ่ขึ้นผิวเรียบเนี่ยอันนี้รับประกัน สอง ปีเนี่ยเราเปลี่ยนอันดับแรก อย่างที่สองครับตัวนี้
อ่ะ
ตัวกล่องของเขาหรือเรียกว่าสมองของเขา
อ๋อ อืม
สมองของเขาเนี่ยเราจะเรียกว่ากล่องทองแท้อ่าเวลาเปิดปิดเนี่ยจะสังเกตเนี่ยค่อยๆเปิด
อืม
ค่อยๆปิดแบบนี้เห็นไหมครับจะเขาจะมีความ
อืม
smooth เกิดขึ้น และที่สำคัญนะครับอย่างที่สามนะที่เราต้องเปลี่ยนด้วยนะก็คือเจ้าตัวกรอนตัวนี้นั่นเอง
นั่นคือ ว้าว
นี่
นี่อันนี้ไม่ใช่กรอนเดิมนะฮะ
นะฮะเราเปลี่ยนตัวกรอนตัวนี้ด้วยครับเพราะว่าเวลาเราใช้ประตูท้ายไฟฟ้าแล้วเราต้องใช้กรอนที่เป็นรุ่นของเขาเพราะเวลาที่ปิดมันจะดูดกลิ๊บ
อืมอืม
แล้วปิดอย่างสนิทพอดีอ่ะไม่เชื่อลองนี่ กดวันนี้ปิดพรุ่งนี้
อื้อหือเขาเรียกว่าปลอดภัย
อ่าปิดแล้วเดี๋ยวดูอีกทีนึง
อื้อหือเห็นไหมตัวโกงเลย ตัวโกงเลย
เสียงออกมาจากปากหมดเลย ไม่ได้ออกมาจากนี้เลย
อ่า
แต่ว่าเขาดูดจริงๆอ่าภายในครับไม่พูดไม่ได้ครับนี่เคยเห็นครับพรม
อ่า
วี ไอ พี ครับนี่ครับ เจ็ด ดี ครับนอกจากตัวพรมครับตัวพรมของเขาครับตัวอยู่ข้างในอย่างนี้ครับเรายังวางไวนิลให้อีกหนึ่งชั้นนะครับ
อ่า อือหือ
สองอย่างนี้ทำหน้าที่ต่างกันครับพรมทำให้รถดูสวยและดูหรูมากอ่าเวลาเราเดินเหยียบไปนุ่มเท้าเหมือนเรานอนบนที่นอนเลยอ่าแต่เจ้าไวนิลเนี่ย
อ่า อือหือ อ่านี่สรุปเราจะขับรถหรือจะนอนดีครับเนี่ย
แต่เจ้าไวนิลเนี่ยเขาเป็นเส้นใยแทงขึ้นมาหน้าที่ของเขาคือดักฝุ่นไว้ด้านล่างเวลาเราเหยียบเนี่ยเราจะเหยียบอยู่บนเส้นใยแต่ฝุ่นมันอยู่ด้านล่างฝุ่นจะไม่ฟุ้งครับดังนั้นนะครับใครมีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้นี่ผมช่วยได้โอ้โห
อืม โอ้โห
เป็นไง
ใครที่เป็นภูมิแพ้ซื้อผมผมเลยครับ ปูเต็มบ้านเลยทีนี้
นี่ยังไม่จบนะ
อ่า
อ่ะต่อด้วยนี้ครับ อ่ะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
อืม
เห็นไหมครับเห็นแดงแรงฤทธิ์เอ้ยเขียวโอเขียวโอโซน
อือหือ
น้ำเงินเนวี่หรือแม้กระทั่งสีขาวไว้แห่งความบริสุทธิ์โอ้โหใครได้รถคันนี้ไปสร้างบรรยากาศให้ภรรยาเปิดไฟ
อืม อ่า
คำถามคือช่วยได้วะ
ไว้หาของ
อ่าหน้าที่ของเขาเป็นอย่างนี้ครับเคยไหมว่าเวลาเราขับรถกลางคืนแล้วทำของร่วง
อ่า
แล้วเรามองไม่เห็น
ครับ
อ่าแต่กลับกันคันนี้ครับเพียงแค่คุณกดปุ่มปั๊บคุณเห็นแล้วหยิบ
อ๋อ
ง่ายๆอ่าหรือถ้าใครชอบให้มีไฟในรถเขาเรียกว่า ambient light นะครับหรือไฟสองเท้าอย่างเงี้ย
จริงๆไฟไฟในโกก็มีนะรถ
ไม่รถใช่ไหม
รถก็ก็ชอบทำของหล่นบ่อยแล้วก็แบบคนที่นั่งมาด้วยเขาก็ก้มมาเก็บให้
เออแล้วเพื่อนผู้ชายของโก้เขาก้มไปเก็บตรงไหน
ผู้หญิงเด็ด
อ๋อ และไอเทมสุดท้ายนะครับของโปรโมชั่นแต่งหนักจัดเต็มในรถคันนี้ที่มีนะครับก็ต้องขอพูดถึงเจ้าตัวนี้เลยครับผมนี่ลองซูมไปที่กระจกไม่รู้เห็นไหม
นี
นี่คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่คือตัวระบบ
่
blind spot นะครับหน้าที่ของเขาเนี่ยคือเวลาที่เราขับรถไปด้านหน้าแล้วจะเปลี่ยนเลนแล้ว
อืม
แล้วบังเอิญว่ามีรถเนี่ยเข้ามาในมุมอับสายตาแบบนี้
อืมอืมอืม
อ่าไม่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาครับแล้วมีรถมาอย่างเงี้ยอ่ะเขาก็จะแจ้งเตือนเราด้วยแสงสีเหลืองก่อนแต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวเขาจะแจ้งเตือนด้วยแสงสีแดงแบบนี้
ไฟ อืม อ๋อ อ๋อก็คือสัญลักษณ์อันตรายนะครับสีแดง
ถูกต้องครับแล้วจะมีเสียงบอกเราด้วยครับว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แป๊บนึงนะมันเสียงเดียวกับไอ้เซนเซอร์เลยปะเนี่ย
คนละอันคนละอัน
อ่า
มันจะมีเสียงปิ๊บปิ๊บอ่าบอกอย่างนี้ว่าคุณพ่อคุณแม่อย่าพึ่งครับใจเย็นมีมีมีรถอยู่มีรถอยู่
อ่า อืม อ๋อ
ระวังนิดนึงอ่าอย่างเงี้ยครับสำหรับไอเทมนี้นะครับมีลูกค้าของผมเคยพูดมาว่าทั้งหมดที่พี่เอาไปใช้เนี่ยพี่รักตัวนี้มากที่สุดเพราะว่าพี่ขับเนี่ยมอไซค์เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาเยอะมาก
อ่า ถั่วต้ม
อ่าแจ้งเตือนจนพี่รู้สึกว่าโอเคฉันไม่เปลี่ยนเลนละ
อืมฉันขับตรงไปแล้วก็เลย
และนี่คือทั้งหมดของรถคันนี้นะครับกับ Xpander Cross HEV Pro แต่งหนักจัดเต็มนะครับสำหรับใครนะครับที่ตามหารถครอบครัวขนาด เจ็ด ที่นั่งนั่งได้ เจ็ด คนนั่งได้จริงๆ แล้วเป็นรถไฮบริดด้วยวิ่งในเมืองประหยัดน้ำมันออกนอกเมืองใช้งานได้หมดนั่ง เจ็ด คนบรรทุกได้นั่ง ห้า คนบรรทุกของได้ด้วยแบบนี้คุ้มค่าแบบนี้นะครับและชอบแนวการแต่งหรือสไตล์การแต่งที่สามารถออกแบบเองได้แบบนี้ทักหาพวกเรา มิตซู JMC ผมมิวครับและน้องโกตินะครับเราพร้อมที่จะบริการลูกค้าทุกท่านนะครับและเชื่อไหมครับแค่ยกหูโทรหาเราแล้วคุณจะหลงรักเราและโปรโมชั่นของเรามากกว่านี้ด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ไอ้ อืม